สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราจะมาแนะนำการใช้แท่นชาร์จแบตเตอรี่ของ Power ทู นะคะ ตัวนี้จะเป็นแท่นชาร์จนะคะ ที่สามารถชาร์จแบตได้ สาม ก้อนพร้อมกันนะคะ จะมีปุ่มเปิดปิดอยู่ด้านหลัง ด้านหลังเครื่องนะคะ ตรงนี้นะคะ on off นะคะ ค่ะ เราสามารถกดตัว I เพื่อที่จะเปิดนะคะ ตัวเครื่องก็จะรันนะคะว่า โอเค ในส่วนของตัวนี้นะคะ แบตเตอรี่ charger นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ในการชาร์จแบตหรือว่า test แบตในแต่ละก้อนนะคะ ตัวนี้เราสามารถที่จะชาร์จแบตทีละก้อนก็ได้นะคะ หรือว่าชาร์จ สาม ก้อนพร้อมกันได้นะคะ ตัวนี้เดี๋ยวเราจะลองทั้ง ห้า ก้อนให้ดูนะคะ ค่ะ ค่ะ เราจับอย่างนี้นะคะ แล้วก็เอาลงนะคะ ให้เรียบร้อยนะคะ ตัวนี้เราก็ชาร์จ สาม ก้อนพร้อมกันได้นะคะ โดยนะคะ ตรงหน้าจอนะคะจะแสดงตัวนี้จะแสดงคำว่า standby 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 นะคะ เนื่องจากว่าตัวนี้นะคะเขาจะบอกกำลังตัวแบตเตอรี่นะคะ ก็คือ สิบหกจุดหก โวลต์ในแต่ละก้อนนะคะ ซึ่งตัวนี้ก็คือมีแบตเตอรี่ทั้งหมดแล้ว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราต้องการเช็คนะคะ อ่า โอเค ว่าแบตแต่ละก้อนในการเตรียมผ่าตัดของเรานะคะ ก้อนไหนเต็มไม่เต็มบ้างนะคะ เดี๋ยวเราลองตัวนี้นะคะ อ่า จริงแล้วนะคะ เราสามารถที่จะกดตรงนี้ด้านหลังได้นะคะ เห็นไหมคะ ตัวนี้เขาจะแสดงว่าตัวแบตเตอรี่อ่ะมีกำลังอยู่ที่ปานกลางนะคะ อ่า แต่ถ้าตัวที่เต็มนะคะ เราดูจากตรงนี้นะคะ ตัวที่เต็มนะคะ อ่า เรากดนะคะ ตรงนี้ค่ะ เห็นไหมคะ ตัวแบตเตอรี่ก็คือจะขึ้นเต็ม high เลยนะคะ ถ้ากรณีที่เราต้องการเช็คกำลังตัวนี้นะคะ ปึ๊บ เห็นไหมคะ ตัวนี้เขาบอกอยู่ medium นะคะ เราจะดูว่าแบตเรามีกี่เปอร์เซ็นต์นะคะ โอเค นะคะ เห็นไหมคะ ตัวนี้แบตเราจะมีอยู่ทั้งหมด สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ เราสามารถทำการกดสตาร์ทนะคะ เฉพาะตัวนี้เพื่อที่จะทำการชาร์จนะคะ เห็นไหมคะ ตัวกำลังไฟจะอยู่ที่ สิบห้าจุดสี่ โวลต์นะคะ ซึ่งเห็นไหมคะ ตัวเครื่องตอนนี้กำลังทำการชาร์จแบตเตอรี่หนึ่งก้อนนะคะ ส่วนตัวนี้ก็คือเราไม่ได้ชาร์จนะคะ ถ้าเรากดสตาร์ทนะคะ ตัวเครื่องก็จะรายงานว่าแบตตัวนี้ทำการชาร์จเรียบร้อยแล้วหรือว่า complete นั่นเองนะคะ ค่ะสำหรับการใช้งานแบตเตอรี่ก็ง่ายๆเท่านี้นะคะค่ะตัวนี้ในกรณีที่เรา test ว่าบางทีนะคะ จะมีแบตที่ชำรุดหรือเสีย เราใช้งานมานานนะคะเขาจะขึ้น error นะคะ ตัวนี้นะคะ แต่ถ้าแบตเตอรี่จริงๆแล้วเราใช้มาทั่วไป เอ๊ะเพิ่งใช้เองนะคะ อาจจะเกิดจากการเสียบแบตเตอรี่ที่ไม่แน่นหรือว่าไม่ลงแล้วล็อกนะคะ แล้วก็ถอดแบตแล้วก็เสียบเข้าไปใหม่นะคะ ตัว error ตัวนี้ก็จะหายไปนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะมาแนะนำการใส่แบตเตอรี่กับตัว saw และก็ตัว drill นะคะ ค่ะ อุปกรณ์เราก็จะมีนะคะ ตัวแรกนะคะ เราจะเรียกว่า housing ตัวนี้นะคะ ซึ่งนะคะเขาก็จะมีที่เปิดตรงนี้นะคะ แล้วก็งัดขึ้นนะคะ จากนั้นนะคะ ตัวนี้ตัวกาดนะคะ เราก็วางเข้าไปตรงๆนะคะ แล้วก็เราก็นำแบตเตอรี่นะคะของเรานะคะมาใส่นะคะ ตรงนี้นะคะเห็นไหมคะเขาก็จะเป็นหน้าเหลี่ยมหน้าเหลี่ยมเหมือนกันนะคะอ่าวางลงไปตรงๆนะคะ แล้วก็ เอาตัวกาดออกนะคะ จากนั้นเราก็ปิดนะคะตัว housing ให้ดังแก๊กนี้นะคะค่ะแล้วก็นำตัวแบตเตอรี่ของเรานะคะมาต่อกับตัวซอหรือตัวดิวก็ได้นะคะตัวนี้จะเป็นตัวซอนะคะค่ะเราก็กดลงตรงๆนะคะเห็นไหมคะให้ดังแก๊กนะคะอ่าเรียบร้อยแล้วค่ะจากนั้นนะคะเราก็ลองกดดูนะคะนะคะ ตัวเครื่องซึ่ง speed นะคะเราก็กดตรงนี้ด้านข้าง อ่าค่ะเรียบร้อยค่ะ ค่ะ ตัวต่อไปนะคะเราก็จะมาใส่กับตัว ดิวของเราเช่นเดิมนะคะเราก็เปิดนะคะแล้วก็วาง ค่ะใส่กาดเข้าไปนะคะ ตรงๆนะคะจากนั้นนะคะนำตัวแบตเตอรี่นะคะวางลงไปตรงๆเช่นกันนะคะเอาตัวกาดออกนะคะ ค่ะแล้วก็ปิดนะคะอย่าลืมนะคะตัวนี้กดให้ดังแก๊กนะคะเพราะว่าถ้าไม่ดังแก๊กเนี่ยเดี๋ยวตัวเวลาที่เราต่อเนาะใช้งานเนี้ยค่ะตัวแบตเตอรี่จะหลุดลงได้นะคะค่ะจากนั้นนะคะเราก็เอาตัว ดิวของเรานะคะมาต่อนะคะกับตัวแบตเตอรี่เช่นกันค่ะตัวนี้ก็ให้ดังแก๊กนะคะเห็นไหมคะดังแก๊กแล้วนะคะเวลาถือใช้งานก็จะแบบนี้เนาะค่ะอันนี้ก็กดเห็นไหมคะ อ่าอันนี้ทดสอบนะคะเรียบร้อยนะคะ ค่ะสำหรับเวลาที่เราถอดออกนะคะก็ง่ายๆนะคะหมุนด้านหลังตรงนี้นะคะแล้วก็กดเนาะเสร็จแล้วแบตเตอรี่ออกตรงๆไปแล้วก็จะมาแนะนำการใช้งานตัวดิวของเรานะคะซึ่งตัวดิวของเรานะคะก็จะสามารถต่อเชื่อมได้กับในส่วนของตัว พินนะคะและก็ wire attachment นะคะซึ่งตัวนี้นะคะจะสามารถใช้นะคะได้ตั้งแต่ไซส์ ศูนย์จุดเจ็ด นะคะถึง สามจุดสอง นะคะค่ะตัวต่อไปนะคะตัวตัวนี้นะคะก็คือจะเป็นตัว เอ โอ coupling นะคะแล้วก็ตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นตัว Jacob ค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรามาแนะนำทีละตัวนะคะค่ะในวิธีการ ใช้งานตัว เรานะคะก็จะมีปุ่มอยู่ตามนี้นะคะตรงด้านหน้าตรงนี้นะคะเราสามารถที่จะล็อกนะคะเพื่อที่จะป้องกันนะคะเห็นไหมคะการกดแบบนี้นะคะค่ะเวลาที่เราจะล็อกนะคะเราก็หมุนมาอย่างนี้นะคะเห็นไหมคะ ก็จะกดไม่ลงแล้วนะคะแต่ถ้าเราลืมนะคะเห็นไหมคะ อ่ะเราก็ล็อกไว้ก่อนเนาะเสร็จแล้วนะคะเราจะใช้งานเป็นแบบนะคะ อ่า forward หรือว่า reverse นะคะก็จะดูที่ตรงไฟนะคะตรงไฟนะคะตอนนี้แสดงอยู่ที่สีเขียวสีเขียวก็คือ green นะคะ green สถาสถานะก็คือใช้แบบ reverse นะคะถ้าเป็น blue นะคะอ่ะเดี๋ยวเราเปลี่ยนนะคะเห็นไหมคะ blue ตัวนี้ก็คือจะเป็นตัว forward ซึ่งเรากดเปลี่ยนตรงไหนก็คือด้านข้างตรงนี้นะคะ ด้านข้างตรงนี้นะคะค่ะโอเคเรียบร้อยแล้วค่ะจากนั้นนะคะเราก็จะมาต่อเชื่อมนะคะตัวหัวนะคะตัวนี้ก็คือตัว pin attachment นะคะเราต่อได้ยังไงนะคะโอเคเราก็จับในส่วนของตัวนี้นะคะแล้วก็หมุน หมุนนะคะ จากนั้นนะคะเราก็เสียบเข้าไป เสียบเข้าไป เห็นไหมคะ เขาก็จะล็อกเรียบร้อยนะคะ ส่วนเวลาที่เราจะเอาออกนะคะ เราก็เหมือนกันนะคะ เห็นไหมคะ เราหมุนแล้วก็ดึงออกตรงๆนะคะ หรือนะคะ ถ้าเราจะเข้า เราเสียบไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ แล้วเราก็หมุนนะคะ หมุน แล้วก็กดเข้าตรงๆ อันนี้นะคะ ได้ทั้งสองแบบนะคะ ค่ะ จากนั้นนะคะ นะคะ เราก็จะมาลองใส่นะคะ ในส่วนของตัว เค วาย หรือว่าตัวพินของเรานะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะ ตรงนี้ก็คือถ้าเราต้องการใส่ตัวที่ไซส์เล็กนะคะ เราก็จะหมุน หมุนเข้ามาเรื่อยๆนะคะ ดูที่สเกลตัวนี้นะคะ ก็คือเนี่ยค่ะ ขีดตรงนี้ อ่ะ สมมุติว่าเราจะใส่ตัวพินที่หนึ่งนะคะ แล้วก็หมุนหมุนหมุนมาเรื่อยๆนะคะ ตัวที่หนึ่ง เราก็ให้หมุนมาให้จนถึงหนึ่งนะคะ ค่ะ หมุนมาที่หนึ่งนะคะ อ่ะ อ่ะ โทษทีค่ะ เราใส่ เค วาย เนาะ ค่ะ จากนั้นเราก็เสียบตัว เค วาย เข้าไปตรงๆเนาะ ค่ะ โดยนะคะ เรากดตรงนี้ อ่า อย่าเพิ่งกดนะคะ เสียบเข้าไปตรงๆ อ่ะ ตัวนี้เราเสียบไม่ได้นะคะ ค่ะ เพราะอะไรเราเสียบไม่ได้นะคะ เราต้องดูด้วยนะคะ จริงๆตัวนี้ เค วาย ของเราคือ หนึ่งจุดหก นะคะ ดังนั้นนะคะ เราก็ต้องหมุนออกนะคะ อ่า เราจะหมุนออกไปสักประมาณ สองนะคะ เห็นไหมคะ เราเห็นสองแล้ว อ่า เพราะว่าเวลาเราใส่ เค วาย เข้าไปนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะล็อกเองอัตโนมัติ อ่า เดี๋ยวเราลองดูนะคะนะคะ ตะกี้หมุนไปที่สองเนาะ อ่า เห็นไหมคะ เข้าได้แล้วนะคะ เข้าได้แล้วนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็กดตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะ อ่า ก็จะล็อกแล้วก็ไม่ออกแล้วค่ะ อ่า โอเค เวลาที่เราจะยิงเนาะ ค่ะ เรียบร้อย ซึ่งในขณะที่ใส่นะคะ แนะนำว่าให้ล็อกตัวนี้ไว้นะคะ เพื่อที่จะไม่ได้เผลอมากดนะคะ ค่ะ อ่า เดี๋ยวตอนต่อไปนะคะ อ่า แล้วก็ดึงออกนะคะ พอตัวนี้นะคะ เราจะใส่ตัวนี้พิน เอ้ย ตัวพิน เดี๋ยวเราดูไซส์ก่อนเนาะ ตัวนี้ สามจุดสอง นะคะ เอ้ย โทษทีค่ะ ตัวดิว ดิว ดิว สามจุดสอง นะคะ อ่ะ แล้วก็หมุนไปนะคะ ให้สุดเลยนะคะ หมุนมาให้สุด เช่นเดียวกันนะคะ ก็คือหมุนให้สุด โอเค เราเห็นเลขสามแล้ว แต่ว่าก็คือเรา มันคือ สามจุดสอง นะคะ หมุนไปจนสุดนะคะ เห็นไหมคะ เราจะเห็นอีกขีดหนึ่งเนาะ อ่ะ หมุนไปจนสุดเลยค่ะ สุดทางเลยคือ สามจุดสอง เนาะ แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ ใส่ไปตรงๆ นะคะ เห็นไหมคะ เราก็จะใส่ได้ละ อ่ะ เวลาล็อกเราก็คือหนีบกดตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะ ล็อกแล้วค่ะ เรียบร้อยค่ะ เวลาเราถอดเราก็ปล่อยนะคะ ปล่อยตรงนี้นะคะ แล้วก็ดึงออกตรงๆ เรียบร้อยค่ะ สำหรับการใช้ตัว Wire and Pin Attachment นะคะ อ่ะเดี๋ยวเราหมุนออกนะคะ เราหมุนออกแล้วก็เราก็จะไปใส่ตัว เอ โอ coupling กันนะคะ เช่นกันค่ะตัว เอ โอ coupling นะคะ แล้วก็ อ่ะ ใส่เข้าไปตรงๆนะคะ แล้วก็หมุนเห็นไหมคะ เขาก็จะเข้าอัตโนมัติ ค่ะอ่ะต่อไปนะคะ เราถอดออกเนาะ ถอดออกเราก็จะใส่เป็นตัว จาขอบ เช่นกันค่ะ ตัวจาขอบนะคะ แล้วก็ใส่เข้าไปก่อนนะคะ จากนั้นนะคะเราก็หมุนอ่ะแล้วก็ไปนะคะ เราจะมาแนะนำการใช้ตัวซอนะคะ ซึ่งอันดับแรกเนาะเราต่อกับแบตเตอรี่ก่อนค่ะ โอเคนะคะ ด้านหลังนะคะ ให้ดังแก๊กนี้เนาะค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ปุ่มนี้จะเป็นปุ่มตัวล็อก safety นะคะค่ะเราก็หมุนก่อนนะคะ ปิด safety ก่อนนะคะ เขาก็จะยิงไม่ได้เนาะแต่ถ้าเราต้องการยิงนะคะ โอเค เรากดสตาร์ทแล้วกดล็อกนะคะ เห็นไหมคะ อ่าก่อนที่จะใส่ saw blade นะคะ ตัวนี้ปุ่มสตาร์ทอยู่ตรงนี้นะคะ เรากดล็อกไว้ก่อน อ่าเรามาดูวิธีการ อ่าใส่ saw นะคะ ตรงนี้นะคะเราหมุนนะคะ เห็นไหมคะ ตัวนี้เขาจะอ่าแง้งขึ้นเห็นไหมมีรูให้ดังแก๊กนะคะ จากนั้นนะคะเราหงายขึ้นนะคะ แล้วเราก็ตัวเอา saw ของเรานะคะ ใส่เข้าไปนะคะ เห็นไหมคะ อ่าแล้วเรา จนสุดนะคะ ให้จนสุด แล้วเราก็ปิดนะคะ ให้ดังแก๊กเช่นกัน โอเคค่ะ ค่ะ ให้สุดอย่างนี้นะคะ อ่า เรียบร้อยแล้วค่ะ อ่า จากนั้นนะคะ เราก็ลองกดดูนะคะ โดยการ กดล็อก safety ก่อนอย่างนี้นะคะ เห็นไหมคะ ซึ่งเราจะใช้ความเร็วแค่ไหนอยู่ที่นิ้วนะคะ ที่เราจะกดนะคะตรงนี้นะคะ ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะสำหรับเวลาที่เราจะเอาออกนะคะ เช่นกันนะคะ เราล็อกก่อนทุกครั้งนะคะ เห็นไหมคะ แล้วก็หมุนตรงนี้ให้ดังแก๊กเหมือนเดิมนะคะ อ่า เห็นไหมคะ หงายเนาะ เพื่อที่จะไม่ให้เขาหล่นกับพื้นนะคะ จากนั้นก็ค่อยถอดออก เรียบร้อยค่ะ ค่ะ ง่ายๆนะคะ